วันนี้มาดูไม้สวยอีกตัวหนึ่งนะครับ ทุลี่ริชาร์ดเคฮะ เป็นไม้ขาวฟอร์มกลมสวยหนามถี่ ของผมนี่แยก2ยอดชัดเจนครับ แต่ไม่เคยให้หน่อเลยแม้กระทั่งหน่อเดียว เอาแต่สวยกลมอย่างเดียวอย่างที่เห็นนี่แหละครับ สวยมากๆครับหนามถี่ตัวนี้ อยากให้ออกดอกมากเลย จะเอาเข้ากับไม้แดงน่าจะสวยงาม มาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนี่เป็น Arizona Reese Luba ซึ่งเคยถ่ายลง Facebook แล้ว ตอนนั้นได้น้ำและความชุ่มชื้นเนี่ยใบโฟมและใบจะเป็นสีเงินทรงกลมๆครับ ตอนนี้ที่นี่แห้งแล้งมากครับ ก็อย่างที่เห็นแดงกร้านเลย แต่ทรงฟอร์มก็กลมสวยเหมือนเดิมนะฮะ มาดูตัวเนี้ย ตัวเทพในบ้านเลย Brittle Star F3 เบอร์ 006 ในเมืองไทยมีแค่ประมาณ 5 ต้นเท่านั้นนะ โชคดีที่ผมได้มาด้วย มาดูนะครับ สวยงามดีครับต้นนี้ ของผมตอนนี้แยก3หัวแล้วครับ อยู่ในอ่าง 12 นิ้วเต็มๆเลยตอนนี้ สวยงามมากครับ เอาละครับ วันนี้ก็คงชมกัน3ต้น ไว้กลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ